เป็นดอกมาแต่โดนๆเพื่อนๆเคยพาเพื่อนมาถ่าย ดอกบักถั่วพูอยู่เนาะจ้ะเนาะ บัดนี้อากาศบ้านยายทองมันฮ้อนแบบฮ้อนอบอ้าวฮ้อนคักฮ้อนแน่มึงดูจ้ะ เส้นผมยายทองนี่มาหดสวน จนเหี่ยย่อยผมเพื่อนๆมาเมืองบักถั่วพูนำกันจ้า บักถั่วพูนี่ที่จริงจะเป็นหมากตะโดนแล้วเด้เพื่อนๆจะเป็นหมากตะโดนแล้ว บัดนี้อากาศมันฮ้อนบ่ายแห้งก็บ่ได้มึงดูเพื่อนๆมึงดูยายทองแก้ปัญหาบ่ตก เมื่อวานก็หังบ่ได้มาหดน้ำ ดูจ้ะ ถ้าซ้ำนี่แล้วเขาจะร่วงไหมจ้ะเขาจะร่วง ถ้าว่ามีหนอนมีหยังจังสิยายทองก็เปิดมึงจังสิก็บ่มีบ่เห็นหนอนไหมจ้ะ บ่เห็นหนอนบ่เห็นหยัง แต่ว่าเขาขวนหลุดขวนร่วงลงมาแบบนี้ไหมจ้ะ แต่ว่าก็เริ่มสิเห็นหมากแล้วเพื่อนอันนี้เป็นบักถั่วพู สายพันธุ์ ใบไผ่บ่แม่นพันธุ์มนใบมนมนเนาะจ้ะมันสิมีอีกอันนึงที่เป็นใบมนมนแต่ว่าเขาก็เหลียวเห็นหมากแล้วเพื่อนๆหมากถั่วพูหมากพอดีกินจ้าซ้ำนี่ หมากพอดีกินหมากอ่อนอ่อนเพื่อนๆอันนี้หมากกกหมากแรกเขาเนาะจ้ะเนาะหมากกกหมากแรก เป็นตะเหงาเลยจ้ะ ถั่วพูพันธุ์นี่เขามักดก เป็นตะเหงาเพื่อนยายทองบ่ได้ปลูกหลายได้อจ้ะปลูกไว้สี่แผง เพราะว่า ยายทองเป็นคนบ่มักปลูกของ อีหยังหลายๆจังสิแต่ว่ายายทองจะเป็นคนมัก ปลูก ของหลากหลายมักปลูกหลายอย่างแต่ว่าบ่มักปลูก อย่างเดียวหลายๆจังสิแม่จ้ะ ขอให้ว่าให้มันมีทุกอย่างในสวน บ่ปลูกหลายแต่ว่าให้มีทุกอย่างแบบนี้แม่จ้ะ ผู้หญิงทำสวนโตคนเดียวเนาะเพื่อนหญ้าก็บ่ได้มาลกมาถอนให้ได้อจ้ะ คันยามมาถ่ายคลิปจังซี่ล่ะค่อยได้ลกนี่ทั้งลกหญ้า คันยามถ่ายคลิปก็ค่อยได้ลก หญ้าจังสิแม่เพื่อนคันหดสวนแล้วก็ฟ้าว ไปทางอื่นอีกละจ้ะบัดนี้ดูดอกกระดกดกเพื่อนดอกกระดกหมากก็กำลังสิดกแล้วจ้า ดูเป็นตาได้อยู่ได้กินอยู่ดอกเพื่อนๆแต่ว่าขวนเขาบ่แข็งแรงนี่จ้ะ สังเกตดู ขวนเขาบ่แข็งแห้งนี่เขาบายค่อยๆก็รุดจังสิแม่จ้ะ แต่ว่ายายทองผัด หา ศัตรูบ่เห็นบ่มีหนอนมีหยังได้จ้ะนี่ แบบ เหี่ยวแห้งรุดร่วงไปซื่อๆนี่แม่จ้ะเพราะว่า อากาศบ้านยายทองมันร้อนคักนะจ้ะ เพื่อนๆก็เอิ้นโพดเฟซฝนตกบึ้มบึ้มอยู่ทางใดก็ได้แต่ว่า บ้านยายทองบ่เคยตกจ้ะ บ่เคยตก แห้งแล้ง อันนี้บักถั่วพูพันใบไผ่เด้อจ้ากำลังเริ่มออกมากำลังสิได้ กินได้ย้ำแล้วเพื่อนๆย้ำใส่หมู ย้ำใส่หมูก็แซ่บเด้อจ้ะแล้วก็กินกับตำบักหุ่งต้มกิน แซ่บยายทองปกติเขาจะเป็นหนาฝนแต่ว่ายายทองสิเฮ็ดให้เขาเป็นหนาแล้งแบบนี้ไหมจ้ะ ช่วงนี้เดือนเมษา แต่ว่า อยู่ในสวนยายทองก็ยังมีบักถั่วพูกินอยู่เนาะจ้ะเนาะ เหลียวไปทั้งเบิดคือบักถั่วพูเด้อจ้า